ครับ
ครับพี่โจ๊กเห็นเมื่อวันก่อนเดินสายกลางคืนกลางค่ำไปตรวจเรื่องของสถานที่สำคัญเนาะหลายจุดเลยหลังจากมีสงครามอิสราเอลกับฮามาสตรงนี้ในส่วน
ค่ะ เออ
ครับ
ของนโยบายตำรวจนะฮะพี่โจ๊กเรื่องของการดูแลความปลอดภัยเราเราเราเข้มยังไงบ้างครับพี่
เออ แล้วมีการข่าวอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม
ครับครับครับในขณะนี้เอ่อในเรื่องสถานการณ์การข่าวหรือสถานการณ์ความรุนแรงในประเทศไทยเนี่ยยืนยันว่ายังไม่มีเหตุรุนแรงหรือไม่มี การก่อเหตุต่างๆที่จะเป็นเหตุรุนแรงนะครับใน
ค่ะ
วันนี้ ในการวางมาตรการเนี่ยนะครับซึ่งผมได้ลงไปตรวจ ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆในการตั้งด่านนะครับนะเพื่อ
ครับ
ค่ะ
เพื่อสร้างความอุ่นใจความเชื่อมั่นให้กับทั้ง ตัวสถานทูตเองทั้งตัวท่านทูตเองนะครับทั้งตัวครอบครัวท่านนะครับนะเพราะว่านี้
ครับ
สำคัญคือประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศคู่ขัดแย้งกับใครเลยนะครับแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเราก็ต้องดูแลทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานทูตอิหร่านสถานทูตอิสราเอลนะครับในส่วนของ มัสยิดในส่วนของ ชาบัตเฮาส์นะครับนะ
ค่ะ
รวมถึง ประชาชนทั้ง ทั้งชาวปาเลสไตน์ชาวอิหร่านชาวอิสราเอลต่างนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการตั้งด่านบริเวณหน้าสถานทูตนะครับบริเวณสถานทูตสหรัฐอเมริกาต่างๆนะครับนะวันนี้ก็ได้มีการวางกำลังเอาไว้ครบนะครับในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
อืม
รวมถึงผมก็ได้กำชับในส่วนของตมนะครับนะว่าให้ให้คัดกรองให้ ตรวจสอบดูนะครับในบุคคล ไม่ว่าจะเป็นชาวปาเลสไตน์ชาวอิสราเอลชาวอิหร่านต่างๆนะฮะที่เขาเดินทางเข้ามานะครับนะเพราะการเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
จะมาก็ต้องเข้ามาในรูปแบบของการเข้ามาท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่เข้า
ครับ
ค่ะ
มาเพื่อจะการก่อเหตุต่างๆในประเทศไทยนะครับนะซึ่งวันนี้ข้อมูลการข่าวเนี่ยผมก็ให้สันติบาลนะครับประสานกับ
ครับ
คู่ขนานกับหน่วยข่าวทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่อง ความ รุนแรงต่างๆในพื้นที่นี้ไม่มีนะฮะโดยเฉพาะร้านรวงร้านอาหารต่างๆวันนี้ในพื้นที่หลักนะครับ
อืม ครับ
สำหรับประเทศไทยก็จะมีภูเก็ตเชียงใหม่นะกรุงเทพพัทยานะครับที่เป็นพื้นที่หลักนะครับที่มีทั้ง ที่มีชาวอิหร่านชาวปาเลสไตน์นะครับรวมถึงอิสราเอลต่างๆนะฮะแล้วก็มี
ครับ
ในเรื่องของสถานที่ประกอบกิจกรรมต่างๆนะฮะของบุคคลเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบัตเฮา
อืม
มัสยิดต่างๆนะครับนะวันนี้เราก็ดูแลความปลอดภัยโดยใกล้ชิดทุกส่วนนะครับนะครับผมเพราะฉะนั้นวัน
อืม
ค่ะ
นี้เรื่องเอ่อเรื่องความมั่นใจผมขอยืนยันว่า ขอให้มีความมั่นใจได้ว่าวันนี้สถานการณ์ต่างๆยังเรียบร้อยอยู่
ครับครับ
ส่วนคนไทยนะครับที่กำลังเดินทางกลับนะ
ค่ะ
อืม
ผมก็ได้สั่งการในส่วนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้เตรียมการรองรับนะครับนะโดยประสานงานใกล้ชิดกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับตาม แนวทางของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนะซึ่งวันนี้คนไทยเนี่ย เราเห็นได้ว่าคนไทย ที่อยู่ในอิสราเอลมีประมาณสองมีประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะฮะสามหมื่นห้า
ครับ
ค่ะ
พัน คนโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนไทยที่มีความประสงค์ต้องการจะเดินทางกลับเนี่ย มีความประสงค์แล้ววันนี้ประมาณ ห้าพัน กว่าคน
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
ห้าพัน กว่าคนเนี่ยกำลังเริ่ม ที่จะเตรียมทยอยเดินทางกลับนะครับ
อืม
ส่วนนี้ในเรื่องของการประสานงานก็เป็นในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ในส่วนของตำรวจเรานะครับผมเองก็ได้ลงไปดูแลโดยใกล้ชิดแล้วก็กำชับ
อืม
ท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับให้เตรียมการรองรับนะครับ
อืมพี่
นะเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปเนี่ยเราก็จะมาเริ่มดูในเรื่องของการ การส่งกลับของคนไทยนะครับนะเพื่อจะให้การช่วยเหลือนะฮะโดยใกล้ชิดนะครับผม
ครับครับ ครับพี่โจ๊กฮะการที่เรายกระดับการดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็เชิงรุกมากในส่วนที่พี่โจ๊กปฏิบัติอยู่ตอนนี้ มันเป็นการประสานทางข้างมาในการให้เราเข้าไปดูแลหรือว่ามันเป็นการเตรียมพร้อมของเราเองที่จะเข้าไปดูแลเพื่อให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยไม่มี feedback หรือว่าผลกระทบตามมาฮะ
ครับอันนี้เป็นอันนี้อันนี้ก็เป็นมาตรการของเราเองนะครับเป็นเป็นมาตรการในส่วนของเอ่อของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะเพราะว่าภารกิจของตำรวจเราเนี่ยเรารับผิดชอบเรื่องความสงบเรียบร้อยความมั่นคงความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องดูแลแหละครับดูแลทั้ง
อืม ครับ เออ
ตัวท่านทูตสถานทูตนะครับ
อืม
ของทุกประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ประเทศใดขัดแย้งกับประเทศไทยแต่การขัดแย้งนั้นอยู่นอกประเทศนะครับ
อ่า
ค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยก็มีหน้าที่ดูแลทุกสถานทูต
ครับ
ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้สนับสนุนอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับอย่างปะ
นะรวมถึง
ค่ะ
อืม
อ่ารวมถึงประชาชนคนไทยด้วยนะต้องให้ประชาชนคนไทยเขาอุ่นใจด้วย
อืมอืม ครับ
นะครับ
อ่า
แสดงว่าตอนนี้ในส่วนของบัญชีรายชื่อของคนอิสราเอลคนปาเลสไตน์หรือคนอิหร่านเนี่ยทางเราก็ก็มีหมดถูกไหม
นะ
มีใช่ไหมคะ
ฮะ จำนวนเท่าไหร่อย่างไรอยู่ที่ไหนแล้วก็มีมีเป้าของเราในการดูแล
มีมีครับมี เราเรามีข้อมูลหมดครับเราก็ต้องดูแลประชาชนพลเมืองเขาด้วยนะครับนะให้
อืม อืม
ค่ะ
ประชาชนพลเมืองเขาให้ปลอดภัยแล้วก็ต้องดูแลคนไทยเราเนี่ยแหละนะที่คนไทยเรา
อืม ครับ
อยู่อาศัยเมื่อไทยทำงานหาเช้ากินค่ำก็ต้องให้เขาปลอดภัยด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
เออ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลทั้งสองส่วนคู่ขนานไป
เออพี่โจฮะอย่างในต่างอย่างในต่างประเทศเราจะเห็นว่าบางทีมีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็มีการบุกรุกเข้าไปไปปลดธงชาติอิสราเอลบ้างอะไรบ้างอย่างบ้านเราเนี่ยสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเรามีการข่าวแบบนั้นบ้างไหมหรือว่าทุกอย่างยังอยู่ในความสงบฮะ
วันนี้ยังไม่มีอะไร ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับตอนนี้ยังอยู่ในความเรียบร้อยอยู่ยังอยู่ในความสงบอยู่นะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
นะเพราะว่าเราก็มีการประชาสัมพันธ์ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะการหาข่าวคู่ขนานของรัฐบาลกับหน่วยข่าวกรองทั้งหมดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
ครับ อืม อืมอืม
นะ อ่าเพราะฉะนั้นผมเองก็ได้สั่งทั้งในส่วนพื้นที่ด้วยนะฮะผู้กับท้องที่ผู้กับภูเก็ตผู้กับพัทยาผู้กับเชียงใหม่นะฮะให้ลงไปดูแลโดยใกล้ชิดนะฮะในเรื่องของสถานที่ต่างๆที่เขามีการประกอบกิจกรรมทางศาสนากัน
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
มีการขอความคุ้มครองอะไรเป็นพิเศษ
ครับผม
อืม
ไหมคะในในส่วนของ
ยังยังเอ่อตอนนี้ยังเลยครับยังเพราะว่าเราเราเราจัดไปให้เอ่ออย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เออ
นะเพราะฉะนั้นเอ่ออย่างนี้วันวันนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษนะครับ
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาเขามีความมั่นใจนะครับนะเขา
เออเออ
ค่ะ
เขามีความมั่นใจนะจาก
เออ
อืม
การที่ผมลงไปดูเองเนี่ยเขามีความมั่นใจนะฮะ
อืมอืม
ครับ
ก็
พี่โจครับบางบางจุดอย่างหลายๆที่เขาจะมีการขอพื้นที่เพื่อทำกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ตรงนี้ทางเรามีการขออนุญาตเข้ามาบ้างไหมฮะ
แสดงยังยังไม่มีครับขณะนี้ยังไม่มี
ก็ก็ยังเงียบๆกันอยู่ถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับอย่างนี้ยังไม่มีการขอจัดกิจกรรมใดทั้งสิ้นเลยนะครับอ่า
อืมอืมอืม
ครับผม
อืมแต่
อืม
ครับครับ
จริงๆก็ถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราก็ก็ ไม่ได้จะอนุญาตใช่ไหมคะต้องถามก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็นอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเลย
อ๋อครับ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 
หรือว่าดูเป็นเคสเคสไปฮะ
อ่า
เออ
แต่ตอนตอนตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดเลยครับที่มาขอจัดทำกิจกรรมนะครับนะฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋อพี่พี่โจ๊กแล้วอย่างสถานทูตอเมริกันเองตรงนี้เราก็ดูแลด้วย
ครับครับ ดูแลด้วยครับเราก็มีตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณหน้าสถานทูตสหรัฐซึ่งผมก็
อ่า
อ๋อ
ลงไปไปดูมาก็ไม่มีอะไรที่
อืม
ที่เป็นเหตุผิดปกตินะครับก็ตอนนี้ยังเรียบร้อยอยู่นะครับนะ
ครับอย่าง อ่ะ อย่างคราวนี้เราใช้แผนอะไรฮะพี่โจ๊กในการที่จะป้องกันเหตุเหตุด่วนเหตุร้ายทั้งหลายแหล่เนี่ยฮะ
คือเอ่อมันมีแผนหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนะครับนะ
ค่ะ
คือเราไม่ต้องออกแผนใหม่เลยเพราะว่า
อืม
อืม
แผนการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของบุคคลสำคัญสถานทูตต่างๆเนี่ยเรามีแผนหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีเหตุเมื่อไหร่ก็สามารถเดินตามแผนหลักได้เลยนะครับ
อ๋อ อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นวันนี้แผนเรามีอยู่อยู่แผนหลักแผนเดียวอยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นในวิธีการปฏิบัติเท่านั้นที่เราจะอ่อนตัวมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
พี่โจ๊กฮะแล้วอย่างผู้นำมุสลิมในบ้านเราเองอันนี้คือคนไทยแท้ๆเนี่ยนะเรามีการลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุยอะไรด้วยบ้างไหมครับเพื่อทำความเข้าใจหรือว่าสื่อสารกันนะฮะ
ไปครับไปเพราะว่า
อืม
อ๋อ
ผู้กับ ผู้กับ ท้องที่เนี่ยก็ลงไปพบปะเยี่ยมเยียนนะครับนะ
อ๋อ อ๋อ
นะลงไปพบไม่ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ตามเหมือนกันนะ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องเรียกว่าความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องระหว่างผู้นำสี่เสาหลักหรือผู้นำในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ใช่เพิ่งทำกันตอนนี้เรามีความสัมพันธ์ผูกพันกันใกล้ชิดอยู่แล้ว
ครับ อ่า
นะครับระหว่างผู้กับโรงพักกับ ผู้นำในพื้นที่ผู้นำมุสลิม
ครับ
หรือในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะเรียกว่าผู้นำสี่เสาหลักนะก็จะมีผู้นำทางศาสนาผู้นำจิตวิทยาต่างๆนะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งวันนี้เรามีความผูกพันใกล้ชิดกันอยู่แล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ค่ะ
อันอันนี้ก็เราไม่ได้ไปเริ่มทำใหม่นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เราก็เพียงแต่ว่าไปไปพบปะเยี่ยมเยียนแบบปกติอยู่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะก็เชื่อว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่นู่นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มาบานปลายที่บ้านเราในความในแนวคิดของของเอ่อผู้ที่นับถือศาสนาต่างๆใช่ไหมคะท่าน
ยังครับยังครับตอนตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยนะฮะ
อืมอืม
อ่าได้สบายใจได้
ตอนนี้ยังไม่มีเหตุรุนแรงอะไรนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
สถานการณ์ยังยังเรียบร้อยดีอยู่นะครับนะ
ครับเอ๊ะพี่โจ๊กแล้วแผนนี่เราต้องขึงยาวไปแค่ไหนหรือว่าอยู่ที่ทางอิสราเอลว่าเขาจะสงบไม่สงบแล้วก็แผนเราก็จะล้อไปตามนั้นไหมฮะ
เอ่อในเรื่องของแผนเนี่ยผมผมผมประชุมติดตามทุกวันจันทร์นะฮะผมประชุม
อืม
ค่ะ
ติดตามสถานการณ์ทุกวันจันทร์แต่ว่าในห่วงของอาทิตย์เนี่ยผมก็ลงไปดูเองนะสลับกันไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อวันนี้ผมจะประเมินทุกวันจันทร์นะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ
อ่
วันวันจันทร์ถ้า
ทีนี้ในการประเมิน
า
จะทำข่าวไปที่ไหนพี่โจ๊กสมมติถ้าสมมติวันจันทร์สนใจทำข่าวที่ไหนได้ฮะ
สถานการณ์เราเนี่ย อ๋อ
เออไปตามหน่อยให้คนได้เบาใจหน่อย
อ๋อผมผมเอ่อฮะผม ฮะผมผมประชุมที่วอรูมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อ่า
อ๋อกี่โมงครับพี่โจ๊ก
ประชุมทุกวันจันทร์สิบโมงสิบโมงครับ
กี่โมง อ๋อสิบโมงเช้าถ้าถ้ามีนักข่าวถ้าพร้อมก็หลังหลังประชุมก็ก็คุยกันได้ถูกไหมพี่โจ๊ก
โมง ครับ ฮะก็คุยกันได้เลยครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ถามทำไว้ก่อนเลยขอตรงนี้ไว้เลย
<laughs> ขอขอกันดื้อๆออกอากาศไว้เลยเพราะว่า
ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดี
เพราะว่าจะได้สบายใจนะคะตอนนี้เนี่ยก็คือ ไม่ ให้บอกว่าต้องบอกวางใจได้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับครับใช่ครับ
ใช้คำนี้ได้ไหมคะ
ตอนตอนนี้ไว้วางใจได้ครับตอนนี้
อืม
ไม่ไม่มีอะไรที่เอ่อที่รุนแรงที่ผิดปกติหรือจะมีการก่อเหตุต่างๆนะฮะครับ
ค่ะอ่า
คุณผู้ชมบอกว่า
วันนี้ยังเรียบร้อยดีอยู่นะครับ
คุณผู้ชมบอกว่าเห็นภาพพี่โจ๊กไปพับเพียบคุยกับผู้ชุมนุมเป็นอีกอิริยาบถที่น่ารักฮะ
ครับ ครับ
อ่า
ครับครับผมครับยินดียินดีครับเอ่อเอ่อ
แต่ แต่มี เอฟซี เยอะนะเนี่ยมีคุณผู้ชมติดตามอยู่
อะไรนะครับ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 เราได้ความเอ่อแล้วก็เอ่อก็ได้รับหน้าที่นะฮะรับผิดชอบเรื่องงานความมั่นคงนะครับเราก็ต้อง
อ่า ค่ะ
อืม
ดูแลประชาชน
ครับ
ตอนนี้มีอะไรน่าห่วงไหมคะ
นะก็มีบทบาทหนึ่ง
เออนอกจากมิติของสงครามที่
นอกจากเรื่องของเอ่อมิติสงครามแล้วเนี่ยค่ะเรื่องความมั่นคงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็รัฐบาลต้องปราบหน่อยเรื่องอาวุธปงอาวุธปืนว่ามีปัญหาเรื่องผู้มีอิทธิพลอะไรประสานกับทางมหาดไทยยังไงฮะ
ต้องดูแลแล้วมีอะไรอีกไหมฮะเออ
อ๋อในในหน้างานนี้เอ่อผมผมไม่ได้รับผิดชอบในหน้างานนี้แล้วตอนนี้เป็นของท่านรอง
เอางานปราบปราม
อ๋อนั่นเป็นกลายเป็นปราบปรามไปใช่ไหมคะ
ผบตร นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับผมมารับผิดชอบเรื่องงานความมั่นคงนะฮะ
ครับครับ
อ่า
เรื่องงานความมั่นคงเรื่องงานเอ่อกิจการพิเศษเรื่องงานถวายความปลอดภัยต่างๆนะ
อ๋อ
อ๋
ครับ
อ๋อ
นะ
อ
ก็ก็จะเป็นเรื่องเรื่องม็อบหลักนะเรื่องม็อบเรื่องการต่อ
เอ๊ะ
อ๋อ
ต้านการก่อการร้ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ
ไว้เคลียร์ม็อบเลยใช่ไหม
สบายใช่ไหมพี่โจ๊กมันมันดูท้าทายไหมงานม็อบงานอะไรอย่างนี้หรือปกติทำได้อยู่แล้วพี่โจ๊ก
ครับ ก็เราเป็นเอ่อเราเราเป็นตำรวจนะครับเรา
อืม
เราสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับนะโดยในในในหน้าที่ในเนื้องานในความรับผิดชอบนะครับใน
อ๋อ ครับ
ในองค์ความรู้ต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของม็อบก็มีในมิติของเอ่อทั้งเรื่องการความปลอดภัยเรื่องความมั่นคงเรื่องมิตรจิตมิตรใจกับม็อบนะครับนะเราก็ต้องทำให้ม็อบไว้ไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับนะ
อ๋อ เนาะ
อืม
แล้วก็เราก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้เขานะครับ
งานมวลชนนะเนาะ
ค่ะ
พร้อมทั้ง
พี่โจ๊กเนาะ
ก็ต้องรักษาในเรื่องของเอ่อการจราจรต่างๆเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยเอ่อเกิดความสะดวกนะ
โอ้ ค่ะ
อืม
ก็หมายว่าในการชุมนุมเนี่ยชุมนุมได้นะฮะแต่
ครับ
ค่ะ
ต้องชุมนุมโดยโดยถูกต้องตามกฎหมายตามพรบชุมนุมสาธารณะนะครับ
อ่า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
ยึดตามกฎหมาย
อืม
วันนี้ม็อบเอ่อเราก็ต้องดูแลเขาเรื่องเอ่ออยู่ยาอาหารเอ่อยารักษาโรคต่างๆอย่างเช่น
ครับ เออ
อย่างตอนนี้ม็อบเนี่ยสมัชชาคนจนเนี่ยนะเขาก็ป่วยกันเยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
ผมก็จัดอยู่ยาไปให้อะไรไปให้นะครับ
โอ้ดีจัง
นะอ่านะผมก็ประสานทางท่านผู้ว่ากทมท่าน
ค่ะ
โอ
ผู้ว่ากทม้ท่านก็ให้ความเมตตาท่านก็จัด
ค่ะ
เอ่อรถพยาบาลไปออกหน่วยเลยนะครับนี้เป็นต้นนะครับ
โอ้ นะครับ
คือเอ่อเอ่อเพราะฉะนั้นเขาชุมนุมเขาก็ต้องอยู่ในความ
ค่ะ
มิติใหม่ของการดูแลผู้ชุมนุมเราประสานป่วยเจ็บป่วยเราดูแลให้ด้วย
เรียบร้อยนะครับ ครับครับ
อืมแล้ววัดบางคลานนี่จบยังเนี่ยวัดบางคลานที่เขารอพี่โจ๊กไปแก้ปัญหาอยู่
ขอให้อยู่ตามกฎหมาย
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทยอยไปทยอย
ครับ
เพราะ
เอ๊ะ
นะครับผม
เริ่มตีบอกรอรอรอท่านรองผบตรไปช่วยดูหน่อยค่ะเพราะว่าอยากให้เคลียร์
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูให้ส่วนหนึ่ง
ถึงมือพี่โจ๊กรับรองจบแน่
ครับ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 นะฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะพี่โจ๊กบอยถามนิดนึงวันจันทร์ที่พี่โจ๊กบอกว่าจะประชุมเรื่องเรื่องความมั่นคงสิบโมงแต่ว่าวันจันทร์มีกตรตอนแปดโมงเช้าหรือเปล่าฮะ
นี่เนี่ยเนี่ยผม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 
มีท่านนายกไปประชุม
ผมนึกขึ้นได้ว่าว่าวันจันทร์เนี่ยมีประชุมเอ่อเมื่อกี้พูดไป
ท่านนายกไปประชุมด้วย
แล้วยังไงอะพี่โจ๊ก
ก็จำไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปวันอังคารแต่
ต้องขยับใช่ไหมอืม
ผมผมอาจเอ่อคือในอาทิตย์นี้อาจผมต้องอยากวันอังคารสิบโมงนะแต่ว่าถ้าทุกอาทิตย์เนี่ย
แต่สิบโมงน่าจะทันนะเพราะนายกประชุมเสร็จนายกมาประชุมครมต่อค่ะพี่โจ๊ก
อ๋อใช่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 อ่าจากนั้นผมอาจจะประชุมผมอาจจะเลื่อนเป็นเป็นสักสิบเอ็ดโมงนะอย่างนั้นนะครับ
น่าจะเสร็จก่อนสิบโมงอ่ะ อ่า
อ๋อถ้ากับว่าเดี๋ยวพี่โจ๊กเข้ากตรก่อนตอนเช้าแล้วก็อาจจะขยับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับผมอาจจะปรับเป็นสักสิบเอ็ดโมงใช่ใช่ใช่ครับอย่างนั้นใช่
หมายวาระตัวเองไปสิบ เอ็ดโมงอ่า
ค่ะเพราะว่าท่านนายกประชุมเสร็จก็มาทำเนียบต่อ
ครับครับครับ
อืม
เดี๋ยวเดินทางต่ออีก
เพราะนายกประชุมเก้าโมงฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าท่านท่านนายกมี
เก้าโมงเองนะ ว่าท่านจะใช้เวลาไม่นานนะครับ
อ๋อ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 
น่าจะไม่นานอันนี้เดาเอานะเพราะว่าท่านมีประชุมครมต่อสิบโมง
ครับผมผมอาจจะปรับเป็นสิบเอ็ดโมงหรือสิบโมงครึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับฝ่ายสตาฟก่อนนะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อก็กตรเก้าโมงพี่โจ๊กอาจจะไปสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงประมาณนั้นเนาะโดยกลมๆได้
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่
เลยฮะ
นะถ้าเอาข้อมูลก็หลังจากผมประชุมได้เลยนะฮะ
า ได้เลยค่ะให้
ได้ได้พี่โจ๊ก
ครับ
กำลังใจ
ยังไงเดี๋ยว
ครับครับ
คนทำงานด้วยนะพี่
แจ้ง
ครับ
โจ๊ก
ครับยินดีครับยินดีมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ